สวัสดีครับผม urius นะครับผม
ผมนินจาครับ
นินจานินจาอ่ะฝากติดตามเพลงพวกเราสองคนด้วยนะครับชื่อเพลงว่ากอดฉันนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่เรามาถ่ายมิวสิกวิดีโอกัน
ก่อนหน้าก่อนหน้ามาคือหายไปไหนก็สายกัน รู้แล้วมึงตั้งใจลบอะ
ดีนะดีนะดีนะเนี่ย
ร้อนจัด Nope. ร้อนจัดจัด 2 1 and action. And action.
เท่จัด ไม่มีอะไรเย็นๆเลยนะเว้ย
เสื้อเท่ครับพี่ ปากกระจกไม่อยู่
คือมันเป็นมูดอารมณ์น่ารักน่ารักสำหรับพี่คือ มันเป็นความน้อยอกน้อยใจมันเป็นความที่คนคนหนึ่งกำลังฟุ้ง part ของพี่นะคนคนหนึ่งกำลังฟุ้งทุกสิ่งทุกอย่างกับคนคนหนึ่งอยู่แล้วก็ปัญหาก็คือแก้ได้โดยการกอดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบกำลังคิดมากกับเอ้ยเรา กำลังเจอกับอะไรอยู่วะคนของเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ระแวง
ระแวงคิดนู่นคิดนี่เป็นนู่นเป็นนี่แต่สุดท้ายโดนกอดทีเดียวแม่งหายเลยวะอะไรเงี้ยแล้วก็กอดเป็นสิ่งที่ดี
คืออย่างของผมก็จะพูดแบบน้อยใจแฟนนั่นแหละ
อืม
แบบเป็นมูดเดียวกันแต่ว่าของผมจะพูดประมาณว่า ถึงคุณจะเดินหนีไปเราก็ยังแบบยอมกอดคุณนะอะไรเงี้ย
นี
อย่างพี่ยูก็อยากให้ผู้หญิงมากอดแต่ผมพูดแล้วผมยอมกอดเขา
่ โอ้โห อุ่นจัดอุ่นจัด คือคำว่าปีศาจมันคือด้านมืดของทุกคนคือเวลาคนที่รู้สึกว่ากำลังน้อยใจหรือกำลังจะคิดมากเนี่ยมันจะเกิดปีศาจมันจะเกิดปีศาจในใจเนาะ
พูดคำแรงๆ
ใช่มันจะพูดคำแรงคิดอะไรที่มัน negative อะไรเงี้ยแต่
แบบคุณมีคนอื่นเปล่า
ใช่คำว่ากอดมันอาจจะไม่ใช่กอดก็ได้อาจจะเป็นการแสดงความรักคือการส่งบรรยากาศส่งอะไรดีๆมา
ทำไมดูเหมือนไม่รักกันอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่ผมว่าการส่งบรรยากาศดีๆมามันก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้อะไรเงี้ยหรือจะเป็นการกอดอะไรเงี้ย โอ้โหนี่จะดีว่ะ
ผมก็อยู่ทีม Warmlight ครับ ก็จะมีท็อปเลซี่ล็อกซี่พีวันล็อกแซมแบ็กหรืออะไรพวกนี้ครับ ก็คือแบบว่าเราจะทำเพลงลงช่องเดียวกันหมดคือช่อง Warmlight ครับ
ส่วนผมก็ติดตามที่ช่อง YouTube ผมแล้วกันนะครับ urius Official ปีนี้สัญญาว่าจะถ่าย MV หรือเพลงไหนไม่ถ่าย MV ผมก็จะปล่อย Audio เพลงตั้งแต่ปีที่แล้วเอาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม
โอเคครับ
ฝากติดตามช่อง urius Official ติดตามช่อง Warmlight เพราะนินจาไม่มีช่องนินจาใช่ปะ
ก็คือถ้าเป็นช่องทีมนะฮะ เดี๋ยว
Warmlight นะ
ติดตามได้ทางสตรีมมิ่งด้วยต่างๆ Apple Music Spotify JOOX หรืออะไรฟังได้หมดเลยครับ
เหมือนกันไปฟังสตรีมมิ่ง Spotify ทุกๆอย่างเลยนะครับผมมีเหมือนกันนะครับฝากติดตามเพลงกอดฉันของพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ติดตามด้วยครับ
แล้วเจอกัน see you.